สวยที่สุดเลยค่ะ สวยแปลกตา สวยด้วยความอุตสาหะพยายาม สวยด้วยการทดลองค่ะ และแล้วป้าก็ทดลองพิมพ์ผ้าด้วยใบไม้นะคะ ด้วยวิธีต่างๆ ซึ่งอันนี้ป้าใจร้อนที่จะไม่ได้บอกขั้นตอนการพิมพ์นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ นี่ป้าต้ม2 ชั่วโมงนะคะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นน่ะ ก็เอามา เปิดค่ะ เปิดผ้าออกมาวันนี้ ป้าค้างคืนไว้แค่คืนเดียว นะคะ ความที่อยากรู้ว่าถ้าปล่อยไว้แค่คืนเดียวเนี่ย ผลงานจะออกมาเป็นเช่นไรนะคะ พอเปิดออกมาก็ต้องร้องว้าวเลยค่ะ แต่สิ่งที่เป็นทฤษฎีที่ป้าไปอ่านมาเนี่ย มันไม่ตรงกับปฏิบัติที่ป้าลองทำดูนะคะ เช่นบอกว่าใบสัก จะให้สีม่วงอมชมพู ปรากฏว่าใบสักของป้าเนี่ยให้สีเหลืองหมดเลยค่ะ อันนี้ป้าก็มาวิเคราะห์ดูว่าป้าคงเลือกใบที่แก่เกินไปนะคะ คือไม่มีใครบอกในรายละเอียดหรอกค่ะ เราต้องค้นคว้าดูนะคะ แต่ป้าจะทดลองแล้วจะบอกให้หมด เราไม่ต้องการที่จะให้ใคร เสียทรัพยากร เช่นแก๊ส น้ำ ผ้า ใบไม้ ไปอย่างเปล่าๆปลี้ๆนะคะ เนี่ยป้าถูกใจมากเลยวันนี้นะคะ สีม่วงที่ปรากฏน่ะเป็นใบ ขอโทษค่ะ เป็นดอกชงโคนะคะ ที่ป้าใช้ด้วยกันวันนี้ มี3ชนิด คือใบสัก ใบ อะไรฟ้าเนาะ นึกไม่ออกอีกแล้ว นะคะ แล้วก็ดอก ดาวกระจายอะค่ะ ออกมาสวย สวยจริงๆค่ะ มีจุดมีแต้มนะคะ ตามร่องรอยของใบอะค่ะ ป้าคิดว่าเสื้อตัวนี้จะต้องใส่ให้คุ้มเลยค่ะ เพราะ ทำซ้ำซากไปตั้ง3รอบนะคะ หมดแก๊สไปทั้งหมดเนี่ย 6 ชั่วโมงอะค่ะ เป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าจริงๆ เดี๋ยวป้าจะจดบันทึกไว้นะคะว่า ใบอะไรให้สีอะไร หน้าจริงกับหน้าที่เป็นก้านใบเนี่ยให้สีต่างกันหรือไม่ คนที่ทำโดยติดตามคลิปต่อไปของป้า จะได้ไม่พลาดไม่ผิดหวัง ไม่เสียเวลานะคะ ป้าจะบอกสิ่งซึ่งเป็นข้อสังเกต ทุกอย่างเลยค่ะ เสื้อตัวนี้ป้าต้องใส่ให้คุ้มเลยอ่ะ เพราะ เป็นทำมาด้วยความอุตสาหะพยายามค่ะ ลองผิดลองถูกนะคะ ทำไปตั้ง3ครั้งนะคะ แต่เป็นความภูมิใจนะคะ เพราะเขาเป็นหนึ่งเดียวในโลกค่ะ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ เทคนิคอื่นๆ เช่น การใช้ผ้าพลาสติกกั้นสีระหว่าง ชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง การม้วนโดยการใช้ท่อ PVC หรือเอสลอนนะคะ ที่จริงแล้วอ่ะใช้ ท่อน้ำ สายยางอะค่ะ ที่มีขนาดกว้างกว่านี้ก็ได้ แต่การม้วนอ่ะจะต้องแน่นนะคะทำให้ ใบไม้ผิว texture ของใบไม้เนี่ยสัมผัสกับผ้า แบบแนบเนียน แต่ป้าไม่ค่อยมีแรงอะค่ะ ย้ำแล้วย้ำอีกนะว่าไม่ค่อยมีแรงอะ เท่าที่ดูเขาสาธิตต้องใช้2คนนะคะ ม้วนผ้าให้แน่นที่สุดเลยค่ะ เอาละค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์แชร์ติดตามให้ป้าทุนดีด้วย ขอบคุณมาก